แล้ววันนี้นะฮะเราจะอยู่กับหูฟังรุ่นใหม่ของทาง Bose นะครับนั่นก็คือนี่เลยครับผมเจ้า Bose Ultra Open Earbuds นั่นเองครับต้องบอกผู้ชมอย่างนี้เลยครับว่าโดยปกติแล้วนะหูฟังที่เราใช้งานกันเป็นประจำปกติก็คือหูฟังที่เป็นสไตล์แบบ in ear ที่มีจุกเนาะแล้วก็เป็นหูฟังแบบ earbud นะฮะแต่ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานี้นะครับกระแสหูฟังที่เป็นแบบ Open Ear เนี่ยดีมากๆนะครับมาแรงสุดๆเลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะครับชื่นชอบในการใช้งานที่มันโล่งสบายนะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันให้การใช้งานที่คล้ายกับหูฟังแบบ earbud นั่นแหละนะครับแต่ว่าการสวมใส่อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยมันจะไม่ต้องเข้าไปอยู่ในหูของเรานะครับทำให้การใช้งานเนี่ยมันสะดวกสบายขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับนิยมหูฟังประเภทนี้กันมากขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งทาง Bose เองนะครับต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเลยเนาะที่ทำหูฟังที่เป็นแบบเน้นการใช้งานแบบกึ่งๆ Open in ear กับ Earbud นะครับตั้งแต่ในยุคก่อนเลยนะครับสักประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วหรือ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือ Bose ไอ อี ทู นั่นเองถ้าใครที่จำได้เนี่ยน่าจะเป็นหูฟังตัวที่หลายคนเคยได้ลองใช้งานมากันบ้างแล้วแหละนะครับเพราะว่าหูฟังรุ่นนั้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็นรูปทรงเหมือน in ear เลยแต่ว่าจะเป็นการใส่เข้าไปโดยที่เรายังได้ยินเสียงจากภายนอกอยู่นะครับซึ่งหลายๆคนเองเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆด้วยนะฮะซึ่งในปัจจุบันนี้นะฮะทาง Bose เองเนี่ยก็เปิดรุ่นใหม่ออกมาก็คือเจ้า Ultra Open Earbuds เนี่ยนะฮะออกมาเป็นหูฟังที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยฮือฮามากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นหูฟังที่แบบมีดีไซน์การสวมใส่ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยนั่นเองครับเริ่มต้นนะครับเรามาดูกันที่ตัวเคสก่อนแล้วกันเนาะตัวเคสของเขาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเคสที่มีลักษณะที่ค่อนข้างเล็กเนาะดีไซน์สวยนะครับตามแบบฉบับของ Bose เลยนะฮะโดยบริเวณด้านหลังของเขานะครับก็จะเป็นตัวปุ่มนะฮะสำหรับทำการ pairing นั่นเองนะครับซึ่งตัวปุ่มนี้ก็ให้มาใหญ่ทีเดียวนะครับสังเกตเห็นง่ายแล้วก็กดง่ายมากๆนะฮะพอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับเราก็จะเจอกับตัวหูฟัง Ultra Open Earbuds นะฮะนี่เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับเพราะว่าหูฟังในรุ่นนี้เนี่ยนะครับมันมีลักษณะที่เขาดีไซน์มาในรูปแบบของ Cuff Shape นั่นเองนะครับอันนี้คือไม่ใช่รายการทำอาหารนะก็คือเขาใช้ชื่อว่า Cuff Shape มาจากคำว่าทรงกำไลนั่นเองกำไลสิเนาะมันไม่มีรอเรือกำไลนะฮะก็เหมือนกับกำไลข้อมือนะครับที่แบบว่าเวลาที่เราสวมใส่เนี่ยนะครับเราก็จะต้องแบบประกบลงมาแบบใส่งี้นึกให้นึกถึงกำไลข้อมือเนาะที่มันเป็นครึ่งเอ่อเรียกไงดีเป็นวงกลมนะครับแล้วก็จะมีช่องว่างที่ให้เราสอดเข้าไปในข้อมือเราได้นะครับซึ่งตัว Bose เองเนี่ยนะครับเขาก็ทำการดีไซน์มาในลักษณะเดียวกันเลยนะฮะแต่ว่าเขาจะมีความโฉบเฉี่ยวความเท่ความทันสมัยอยู่นะครับโดยบริเวณที่เป็นตัวแป้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว driver นั่นเองนะฮะแล้วก็มีรูที่เป็นตัวช่องทางของตัวดอกลำโพงนะครับเวลามาส่งเสียงมันก็จะออกมาทางนี้นะฮะโดยเขาจะมีตัวยางด้านข้างตรงนี้นะครับทำให้มันโค้งนะครับสามารถที่จะเข้าไปรัดบริเวณด้านหลังของใบหูเราได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าออกแบบมาแข็งแรงแล้วก็ นุ่มสบายมากๆนะครับตอนที่สวมใส่เนี่ยคือไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือว่าอึดอัดเลยนะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่มีความ sensitive ในเรื่องของการสวมใส่เนี่ยแนะนำให้มาลองดูก่อนนะครับแต่ส่วนตัวผมลองแล้วรู้สึกว่ามันสบายมากๆนะฮะ ส่วนบริเวณตัวกลมๆด้านหลังตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันดูแบบแปลกๆมันใส่ยังไงนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูแต่ว่าแนะนำก่อนว่าด้านบนตรงนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งนะครับมันจะเป็นปุ่มสำหรับกดออกคำสั่งต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Play Pause รับสายวางสายเปลี่ยนโหมดนะครับหรือว่ารวมไปถึงในเรื่องของการข้ามย้อนเพลงอะไรอย่างนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับซึ่งตัวการสวมใส่ตรงนี้นะครับง่ายมากๆนี่ทำอย่างนี้ครับผมปกติเราถ้าเป็นหูฟัง ที่เป็น Open Ear อย่างที่เราเคย review กันมันก็อาจจะเป็นคล้องหูนะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวแบบ Open Ear ที่เป็นของ Bose แบบดีไซน์แบบนี้เนี่ยเขาก็จะใส่เข้ามาแค่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับการปรับตำแหน่งต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับสรีระหูของแต่ละคนนะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะอยู่ในลักษณะมุมนี้แล้วเวลาฟังแล้วได้เสียงที่มันออกมาเต็มกว่าเบสเยอะกว่านะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยของผมเนี่ยจะต้องใส่ลงมาอยู่ข้างล่างประมาณนี้ อยู่แบบนี้นะครับมันจะรู้สึกว่าเสียงมันออกมาเต็มแล้วมันยิงเข้าหูเราได้ตรงกว่านะครับซึ่งเวลาใส่พร้อมกันสองข้างเนี่ยนะครับผมรู้สึกได้เลยว่าแบบเออมันเท่นะมันเหมือนใส่จิวอ่ะมันเท่ดีนะฮะเวลาที่เราแบบใส่เข้ามา ปุ๊บนี่มันก็จะให้ feeling เหมือนแบบ ดูแตกต่างจากหูฟังแบบปกติทั่วไปนะครับไม่เหมือน in ear ไม่เหมือน earbud ไม่เหมือนหูฟังที่เป็นทรงแบบคล้องหูนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นอกจากการสวมใส่ที่สบายแล้วมันยังดูเท่ด้วยนะครับรับรองได้ว่าเป็นจุดสนใจแน่นอนนะฮะ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองเอาไปใช้งานมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าพอได้ลองปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่านี่คือหูฟังที่ใส่สบายที่สุดในยุคนี้แล้วล่ะครับมาพูดถึงในเรื่องสเปคแล้วก็ฟีเจอร์กันบ้างนะครับทาง Bose นะครับเขาก็มีเทคโนโลยีนะครับนั่นคือ Bose Open Audio นะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยมันจะทำการยิงสัญญาณเสียงนะครับเข้าสู่หูเราได้โดยตรงนะครับโดยที่ระยะทางเดินสัญญาณเนี่ยมันจะไม่ถูกลดทอนความละเอียดเสียงลงไปนะครับทำให้เรายังได้ยินเนื้อเสียงที่มีความนุ่มนวลแล้วก็มีรายละเอียดที่ดีตามแบบฉบับของ Bose อยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวระบบเสียงนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับตัว Immersive Sound นะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยนะครับก็จะช่วยเสริมให้เรามีมิติเสียงในการฟังที่ดียิ่งขึ้นเนาะเวลาฟังเพลงก็จะได้ตำแหน่งแล้วก็ทิศทางที่แม่นยำมากขึ้นตัวเบสเองนะครับก็สามารถลงได้ลึกขึ้นด้วยเช่นกันครับส่วน bluetooth ของเขานะครับรอบนี้ก็จะมาเป็น bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับรองรับ codec ทั้ง เอส บี ซี นะครับ เอ เอ ซี รองรับระบบเสียงที่เป็น Snapdragon Sound ด้วยนั่นเองนะฮะส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับก็ทำมาใช้ได้ทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานแบบปกติทั่วไปนะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องสูงสุดตามสเปคได้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดระบบเสียงนะครับที่เป็น Immersive Sound แล้วด้วยเนี่ยนะครับก็จะสามารถเล่นต่อเนื่องสูงสุดได้อยู่ที่ สี่จุดห้า ชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้งานร่วมกับเคสได้สูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถใส่ไปออกกำลังกายได้แน่นอนนะครับใครที่ต้องการเข้ายิมไปวิ่งนะครับขี่จักรยานสบายใจได้เลยนะครับตัวนี้มาเป็นการกันน้ำแบบ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ด้วยนั่นเอง และยังรองรับในส่วนของตัว Multi Point สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน สอง เครื่องพร้อมกันได้นะครับ แล้วยังมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับให้เข้าไปปรับแต่ง อี คิว นะครับไปตั้งค่าต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันที่ใช้ชื่อว่า Bose Music นั่นเองนะครับไปดาวน์โหลดกันได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยฮะเอาละครับเดี๋ยวไปทำการทดสอบในเรื่องของตัวไมโครโฟนให้แล้วกันเนาะไปลองชมกันเลยครับ
มาทดสอบไมค์กันต่อเลยครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ Bose Ultra Open Earbuds นะครับ ก็แน่นอนว่าเรามาทำการทดสอบให้ดูว่าเวลาใช้งานจริงริมถนนอะไรแบบนี้นะครับ ที่เสียงมันมีความดังเข้ามาเยอะนะครับ ทั้งเสียงรถเสียงลมนะครับ ลองฟังดูแล้วกันเนาะว่าเสียงที่ผมพูดออกมาเนี่ยมันมีความชัดเจนมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนได้ยินตอนนี้เลยฮะ
อ่ะหลังจากทำการ test เรื่องไมค์เป็นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเรามาฟังในเรื่องของ detail เสียงกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับตัว Bose นะครับ Ultra Open Earbuds รุ่นนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นหูฟังสไตล์ Open เนาะแต่ว่าด้วยความที่เขามีเทคโนโลยีที่ดีนะครับเนื้อเสียงของเขาเนี่ยก็จะมาแบบนุ่มนวลนะครับได้เบสที่จับต้องได้มีมวลทุ้มตามสไตล์ Bose เลยใครที่ชอบเบสหวานๆนุ่มๆของ Bose เนี่ยรับรองว่าตัวนี้ถูกใจแน่นอนนะฮะส่วนในเรื่องของเสียงกลางนะครับต้องบอกว่าเป็นเสียงกลางที่มันฟังแล้วรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมันลื่นหูให้เสียงร้องที่ชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้ speed เสียงที่ตรงเป๊ะเลยนะครับเวลาเราฟังเพลงต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็ว timing มันจะพอดีมากๆนะครับไม่รู้สึกว่ามันล้ำหรือมันหน่วงจนเกินไปเนาะส่วนในย่านเสียงสูงนะครับก็จะมีการปรับแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือได้เสียงสูงที่มีความใสออกโทนโปร่งนะครับไม่รู้สึกอับทึบนะครับเพราะฉะนั้นในตั้งแต่ย่านเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงเนี่ยจะมี balance เสียงที่ดีทีเดียวนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับหลายๆคนน่าจะอยากรู้ว่าเวลาที่เราอยู่ในที่เงียบๆแบบนี้นะครับแล้วเราเปิดเพลงเนี่ยแล้วคนข้างๆจะได้ยินหรือเปล่านะครับต้องบอกว่ามันมีการเล็ดลอดออกมาบ้างครับแต่น้อยมากๆพูดแบบนี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานที่แบบทั่วไปสถานที่สาธารณะนะครับที่มีเสียงรอบข้างอะไรแบบนี้เราเปิดเสียงดังเนี่ยคนก็จะไม่ได้ยินอยู่แล้วนะครับยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ในที่เงียบๆนะครับอย่างเช่นอยู่ในห้องนอนอยู่บนรถตู้นะครับแล้วเราเปิดเสียงที่เกินสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ขึ้นไปเนี่ยคนอื่นอาจจะมีได้ยินเสียงบ้างครับแต่ว่าเขาอาจจะฟัง detail ต่างๆเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับต้องอยู่ใกล้เราจริงๆนะฮะถ้าแบบว่าเราอยู่บ้านแล้วนอนติดกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้แฟนถึงจะได้ยินนะครับแต่ว่าถ้าขยับห่างออกไปหน่อยเนี่ยรับรองว่าได้ยินแค่เสียงแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรแบบนี้แน่นอนนะครับสำหรับ Bose Ultra Open Earbuds ตัวนี้นะครับราคานะครับของเขาเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถือว่าใกล้เคียงกับในรุ่นก่อนหน้าเลยเนาะก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับว่าใครที่ชอบลักษณะการใช้งานแบบไหนนะครับชอบแบบ in ear ชอบแบบ earbud หรือใครที่ใส่ในรุ่นอื่นๆมาแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่สบายเท่าที่ควรนะครับหรือว่าใครที่ชอบสายที่แบบแฟชั่นด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็มาลองตัว Bose Ultra Open Earbuds ตัวนี้ได้นะครับผมว่ามันเป็นตัวที่ใช้งานง่ายแล้วก็ใส่สบายมากๆด้วยนะครับยุคนี้ก็ต้องเป็น Bose รุ่นนี้นั่นแหละนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจก็แวะมาลอง test กันได้นะครับตัวนี้ก็จะมีให้เราอยู่ที่สาขาสยามพารากอนแล้วก็สเตเดียมวันสองที่เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกก็ช่องทาง online ของเราได้เช่นเดิมนะครับก็เอาเป็นว่าผมก็การันตีให้เลยแล้วกันนะครับว่าหูฟังรุ่นนี้นะครับเป็นตัวที่ใส่สบายที่สุดในยุคนี้แล้วล่ะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ